สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันแล้วพี่น้องครับ เจอกับพี่จ่าปทุมราชครับอยู่กับยายจอยครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่ทุ่งไห่ทุ่งนาคือเก่าเหรอพี่น้องครับ มือนี่นะครับยายจอยนะครับ มีงัวมาฝากพี่น้องสามโคมครับ แม่ลูกสามโคมนะครับ ราคาเบาๆพี่น้องครับราคาเกษตรกรครับ น่าเลี้ยงทั้งสามโคมพี่น้องครับ ผู้ใดมักตัวใดนะครับก็โทรมาหาพี่จ่านะครับในจอยเพิ่นบอกว่าให้โทรหาพี่จ่าโลดนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เก่งเรื่องระยะทางนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งงัวแต่ละโคมนำกันครับพี่น้องครับ อ่ะโคมแรกเลยครับในไกลนี่ครับ โคมนี่เปิดไว้นะครับราคาเลยพี่น้องครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องครับเอาราคานี่นะครับ โคมแรกครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ แม่ลูกโคมนี่ครับแม่เพิ่นเป็นงัวไทยพี่น้องครับท้ายสูงร้อยสิบห้าครับท้ายสูงร้อยสิบห้านะครับ ลูกเป็นลูกตัวเถิกสีแดงๆครับพี่น้องครับลูกประมาณสามเดือนครับ แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับต่อรองหน่อยนิดหน่อยเด้อพี่น้องครับ แม่ลูกโคมนี่โอ้ยราคานี่ครับ สุดยอดบ่พี่น้องครับ เป็นงัวลูกสองครับ งัวลูกสองนะครับลูกเพิ่นลูกตัวเถิกนะครับ ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องครับโตสีแดงครับต่างมือลึงมีนะครับคุณครับต่างมือลึงนะครับ งัวนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเพิ่นตื่นกล่องพี่จ่านะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยครับท้ายหนึ่งเมตรสิบห้าเซนครับท้ายสูงครับ เป็นงัวลูกสองร่วมตัวนี้นะครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวเถิกครับ วัยสามเดือนพี่น้องครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นงามงามตาหักครับ เบิ่งต่างมือลึงเลยครับจนๆเลยครับ ก็สิมีบักเห็บบักเห็บอยู่เนาะยังมีบักเห็บอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นฉีดยาแม่เพิ่นแล้วครับแม่เพิ่นก็เริ่มรุดออกแล้วล่ะ ลูกครับแข้งขาดีครับแม่ลูกมันครับ งามอยู่เด้อใสครับลูกเพิ่นนะครับให้ลูกงามนะครับ อ่ะเบิ่งแม่มันก่อนครับบาดนี้ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยครับไทยสูงร้อยสิบห้าครับตัวสีจำปาพี่น้องครับ ตัวสีจำปาครับเบิ่งหน้าตาครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จ่านะครับนิสัยดีนะครับเด้องัวไทยเลี้ยงง่ายครับ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆโลดพี่น้องครับอ่ะหน้าตาครับงัวลูกสองนะครับ กีบเล็บกีบหยังก็งามพี่น้องครับ งัวไทยเลี้ยงง่ายๆครับนิสัยดีครับลูกเพิ่นตาหักตาหัก โอ้ยลูกชายครับให้ลูกงามครับงัวตัวนี้ครับ เปิดราคาเบาๆครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับลดได้นิดน้อยครับต่อรองนิดน้อยพี่น้องครับ ราคานี่นะครับได้ไปสองโตครับบ่ผิดหวังครับ ตอนนี้แม่เพิ่นยังบ่ทันผสมเด้อครับเด้อ เพิ่นตื่นกล่องพี่จ่าครับ มาจับจ้องจ้องมองๆอหย่างเนาะกล่องคนนั้นว่าอ่างทองดีครับแม่เพิ่นครับอ่างทองดีอยู่นะครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันครับตั้งกันที่หน้าพี่จ่ากันเลย นมซีเต่านะครับนมซีเต่า กะมีบักเห็บเนาะให้จอยมีบักเห็บอยู่นะครับ พระเจ้าฉีดยาให้เด้อบักเห็บครับกำลังรุดออกเบิดแต่ละ เพราะว่ามันเป็นงัวอ่าอยู่ในดง อยู่ในดงครับ บักเห็บกะหลายแน่นะครับจับน้ำโตนะครับ พระเจ้าฉีดยาแม่เพิ่นแล้วนะครับแต่ว่าลูกบ่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าพระเจ้าว่าลูกเดี๋ยวลูกมันก็กินนมแม่เดี๋ยวมันก็รุดออกกับเพิ่นว่าเนาะ มันกินนมแม่เดี๋ยวก็นั่นรุดออกมันตื่น เพศเพิ่นเพศดำบ่เบิ่งให้แน่ อันแดงผ้าดำ มันตื่นกล่องพี่จ่านะครับ เปิดไว้นะครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ ก็มีบักเห็บตามภาพเด้อพี่น้องครับบ่แม่น lumpy skin เด้อ นี่ครับบ่แม่น lumpy skin ครับแต่ก่อนบักเห็บมันหลายกว่านี้นะครับ มันสีดได้ประมาณสองมือมันเริ่มรุดออกเบิดละ ครับมันเริ่มรุดออกเบิดแล้วพี่น้องครับเห็นว่า เนี่ยเป็นบ่แม่นตุ่มนะครับ คือห้อยบักเห็บบักเห็บมันหลุดออกครับขนก็เลยยึงแบบนั้นแหละครับ มันเป็นงัวอยู่ดงนะครับบักเห็บก็เลยหลายนะครับ ห่วงหางสีดำครับเพศแดงผ้าดำนะครับพี่น้องครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เด้อเพิ่นคนหวนหาลูก ลูกเพิ่นจะไปหาหมูครับ งัวหน่อยมีอยู่หาโตพี่น้อง มันก็เลยอยากไปเล่นกับหมูนะครับ เปิดไปราคาเบาๆพี่น้องครับแบ่งปันไปเลี้ยงครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับต่อรองหน่อยนิดหน่อยนะครับ เด้อ เพิ่นฉีดยาบักเห็บออกแล้วครับจังน้อยแมนก็อ้วนครับลูกก็อ้วนพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้มันบักเห็บมันกินเลือดไหล จังน้อยบักเห็บมันหลุดออกเบิดเนี่ยอุ้ยอ้วนเร็วครับ ไปละลูกไส้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับแม่ลูกโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นอย่างมาเล่นกับพี่จ่านะครับ ใบกำลังตะหากตะหากพี่น้องครับลูกไส้ครับ ใบสามเดือนนะครับ งามหลายครับลูกเพิ่นอุ้ยงามงามพี่น้องครับ ก็มีบักเห็บนะครับมีบักเห็บอยู่นะครับก็จะไม่เก็บออกเอาเด้อพี่น้องครับบ่หลายครับลูกเพิ่นนะบ่หลายครับน้ำหูนะครับ บ่ได้สีดเพิ่นเด้อลูกยังอายุหน่อยอยู่ครับสีดตะแม่เพิ่นครับ สีดตะแม่เพิ่นนะครับเดี๋ยวลูกมันกินนมครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คูออกเอาแล้วครับบ่หลายนะครับแม่เพิ่นก็คูออกสิเบิดเลยพี่น้องครับ เขาเจ้าสีดประมาณสามมือสามมือสองสามมือ กำลังคูออกเบิดครับ ตรงข้อเพิ่นนะครับตรงข้อตรงหลังข้อครับพี่น้องครับข้างบน กระเสือกเสือกหัดนะครับเสือก กระเศร้าแล้วครับแห้งแล้วเนาะเห็นป่ะครับ อยู่ข้างบนข้อเพิ่นครับ ทัดจากเสือกไปหน้อยนึงครับ มันอาจจะเป็นห้อย ห้อยเสือกหัดนะครับ ห้อยเสือกหัดแต่ว่ามันก็แห้งแล้วนะก็เศร้าแล้วล่ะนะ บ่ได้เป็นหยังพี่น้องครับปกติดีนะครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับต่อรองไหนพี่น้องครับราคานี่อุ้ยยกไปสองตัวครับ ถูก ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องอุ้ยราคานี่ครับคนที่สนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ แบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับแม่ลูกโคมนี่ครับ มาเบิ่งงัวโคมที่สองครับ งัวโคมนี่พี่น้องครับน่าสนใจครับเป็นลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับลูกตัวแม่ นะครับลูกตัวเมียครับ เป็นงัวลูกสองครับแม่เพิ่นท้ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับโตสีแดงพี่น้องครับแต่ว่าลูกเพิ่นนี่อุ้ยแดงเข้มๆเลยครับ แดงเข้มๆเลยลูกสาวครับ แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้นะครับสี่หมื่นหกพันต่อรองได้ครับ สี่หมื่นหกพันต่อรองได้ครับพี่น้องครับ ลูกเป็นลูกตัวแม่นะครับสีแดงๆเลยพี่น้องกำลังกินนมแม่อยู่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยครับท้ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบสี่นะครับ งัวลูกสองพี่น้องครับ งัวลูกสองครับอ่างทองใหญ่ๆสิพี่น้องอุ้ยอ่างทองครับ ลูกเพิ่นอายุประมาณสามเดือนครับพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นยังมาทำผสมนะครับเด้อ นี่ครับกีบเล็บกีบหยังไก่งามครับหน้าตานะครับเขาเพิ่นเป็นเขาบีครับพี่น้องครับ งัวเขาบีเพิ่นไปดูดินทรายมาบ่หน้าตานะ <laughs> ไปดูดินทรายไปเล่นดินทรายมาครับ นานที่เดี๋ยวออกคอกนะครับ งัวตัวนี้อ่างทองดีครับได้ลึกครับ ให้ลูกสีแดงเข้มๆเลยพี่น้องอุ้ย เปิดไว้นะครับสี่หมื่นหกพันครับ งัวเขาบีนิ้วเขาว่าให้ลูกให้ลูกงามเลี้ยงลูกดีนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่านะครับ งัวลูกสองพี่น้องครับนมสีดำครับ นี่แสดงว่าติดโบสถ์มาครับ เบื้องหน้าตาครับไปดุดขี้ดินมาเด้อสีขาวๆครับต่างครับ ต่างมือลึงมีพี่น้องครับเล็บงามนะครับ หมูยลึงย่านได้พอพุ่น นมคำๆครับนมออกสีดำพี่น้องครับ ได้ลูกสาวครับง้อตัวนี้ครับลูกสาวนะครับเอาละลูกสาวมาแล้ว นานๆที่สิมีนะครับเมืองลูกสาวเพิ่นอุ้ยสีแดงนะครับ แดงดำเลยลูกสาวเพิ่นครับ แดงซ้ำเฮ้ เบิ่งพี่น้องอุ้ยแดงว่าแดงในบักขามสุกเลยครับแดงเข้มๆเลย เปิดไปสี่หมื่นหกพันครับต่อรองเลยครับแม่ลูกโคมนี่ครับ ลูกตัวแม่ครับ ลูกอายุประมาณสามเดือนพี่น้องครับ เป็นเครื่องดำทั้งสองตัวนะครับ ลูกเพิ่นครับเพศสีดำปึดเลย นะพ่วงหางสีดำนมสีดำคือแม่อีกนะครับ นมสีดำคือแม่อีกเป็นเครื่องดำเลยพี่น้องครับเอา ราคานี่ครับ ขาทกขาถอนมามีครับสวงสุดสวงจมมามีครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกอันนั้นขี่นกนะครับอยู่หลังแม่เพิ่นสีขาวๆครับ บ่ขี่นกกับขี่ไก่แล้ว <laughs> ติดอยู่หลังเพิ่นครับ เปิดไปสี่หมื่นหกพันครับแม่ลูกโคมนี่ครับ กีบเล็บกีบหยังกันงามพี่น้องครับนมสีเต้าครับเอาเบิ่งใกล้ๆโลดปัดนี่ นมยังบวมอยู่นมสีเต้านะครับ เพิ่นยังตื่นกล่องพี่จ่านะปกติพี่น้องครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาเขาจับกล่องมาถ่ายเนี่ยมันก็สิว่าแล้วเนาะมันจ่องจ่องมองมองอีหยังสิว่านะ ลงรถมาพอถึงหาที่ครับจับถ่ายเลยเอา เบิ่งไปน้ำกันครับเพศสีดำครับแม่เพิ่นพ่วงหางสีดำนะครับ ยางไปยางมาอยู่ละ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับโคมที่สองนะครับนี่โคมที่สองพี่น้อง ผุนลูกลูกเพิ่นงามงามผุน มันจังไรลูกมานะครับเพิ่นไปหาหมูครับหมูไหล ง่วนหน่อยพี่จ่าประมาณหาหกตัวตอนเนี้ย สี่หมื่นหกพันครับยกไปเลยสองแม่พี่น้องครับ ยกไปเลยสองแม่ครับบ่ผิดหวังครับ เบิ่งแม่ครับอ่างทองใหญ่ๆสิพี่น้องครับ งัวลูกสองครับเป็นเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนมสีดำคือแม่เลยนะครับ เพศสีดำครับพ่วงหางสีดำนะครับ ลูกเพิ่นก็ได้แม่ครับ นมกับสีดำคือแม่ให้กันนะครับเป็นเครื่องดำคือกันนะครับ สีแต่ว่าลูกเพิ่นนี่อุ้ยแดงเข้มเลยพี่น้อง แดงเข้มเข้ม ใบกำลังตาหักนะครับใบสามเดือนนะครับ งัวเขาบีนะครับเขาเจ้าว่าให้ลูกงามนะครับเลี้ยงลูกดีนะครับ เปิดไปสี่หมื่นหกพันนะครับต่อรองได้ครับ เล่มหญ้าเก่งพี่น้องครับแท้เล่มเก่งนะครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นออนซ่อนหลายสีนี่อุ้ยหา หาจับยากพี่น้องครับสีแดงๆสิ แดงเข้มๆเลยครับเพศสีดำปึ๊ดเห็นไหมครับ เบิ่งยางไปยางมาพี่น้องครับเบิ่งรายละเอียดนำกันได้หลายนะครับ ก็จังสิบ่ผิดหวังนะครับ เบิ่งลูกมันครับอุ้ยแดงงามบ่ครับพี่น้องครับ ไปจ้ากันย่างอ้อมมันเท่หน้านี่ละ ขึ้นลง <laughs> ขึ้นลงอยู่นี่ละเอา ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าเลยครับเด้อมาแบ่งปันไปเลี้ยงครับโคมที่สองครับ สี่หมื่นหกพันครับต่อรองได้ครับแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับ อ่ะต่อไปเบิ้งโคมที่สามบัดนี้ครับ มาเบิ้งงัวโคมที่สามพี่น้องครับน่าสนใจงัวโคมนี่ปุ้ยพี่น้องครับ เบิ้งลูกเพิ่นครับ แม่เพิ่นเป็นสีดำแดงครับ เป็นลูกตัวเถิกพี่น้องครับไว้ที่เข่าสามเดือนครับสองเดือนที่เข่าสามเดือนแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นใหญ่ นะครับโครงสร้างเพิ่นใหญ่พี่น้องอุ้ยผสมบามันมากตัวนี้ครับ บามันแดงมาลูกเพิ่นนี่แดงนะครับแดงเข้มๆเลย ให้ลูกงามครับแม่ลูกโคมนี่ครับ แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าพี่น้องครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าเป็นงัวลูกสองครับ เปิดในราคาพี่น้องครับแม่ลูกโคมนี่ครับ เปิดไว้แบ่งปันครับสี่หมื่นหกพันครับต่อรองเลยครับ สี่หมื่นหกพันต่อรองเลยครับ ลูกเป็นลูกตัวเถอะครับงามงามครับ แม่เพิ่นเป็นสีดำแดงพี่น้องครับเป็นงัวลูกสองครับ นิสัยดีกินหญ้าเก่งครับแท้เล่มเก่งนะครับ แม่เพิ่นอู้ให้ลูกงามแห้งนะครับถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวลูกสองครับเบิ่งหน้าตาครับ เบิ่งหน้าตาหน้าตาก่อนนะครับ ครับงัวนิสัยดีครับเบิ่งครับ งัวนี่ต้องดังเพิ่นก็โดนยังโดนดินมาครับบ่เป็นยังครับสีดำครับ เบิ่งหน้าตาครับ กีบเล็บก็งามนะครับ ที่สำคัญที่สำคัญนะครับเพิ่นให้ลูกงาม นิสัยดีครับ เปิดไปแม่ลูกโคมนี่พี่น้องอุ้ย สี่หมื่นหกพันครับต่อรองเลยครับ แม่เพิ่นเป็นงัวใหญ่แล้วโครงสร้างดีครับ แต่ว่าเป็นงัวขังคอกครับยังขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยแต่ว่าลูกเพิ่นนี่อุ้ยงามหลาย ลูกเพิ่นนี่มั้งครับโครงสร้างใหญ่ป่ะพี่น้องครับ ไปบังบามันหลายแล้วพี่น้องครับ อ่ะจูงอีกฝั่งนึงไงจอยครับ มันขับแคบหลายเด้อพี่น้องครับกันแท่หน้าก็ได้ เพจเป็นสีดำนะครับเพจสีดำพ่วงหางสีดำครับแม่เพิ่นนะครับ เป็นเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ เบิ้งครับเบิ้งฟังนี่ครับบัดนี้ครับ งัวสีดำแดงครับผู้ใดมักสีดำแดงครับ ต่างมือลึงมีครับนมสีเต่าครับ มันกีบเล็บครับ กีบเล็บงามงอเลยครับกีบเล็บงาม เพจสีดำครับ พ่วงหางสีดำครับ ก็สิมีติงนิดนึงครับตรงกลางเนาะนิดเดียวสเม็ดกระโพดนะครับตรงกลางเห็นบ่ จักแมนติงบ่แมนล่ะ เอาเบิ่งถ่ายพี่น้องครับบัดนี้เบิ่งถ่าย มีติงนิดนึงครับนิดหน่อยให้บ่ตรงกลางครับนิดเดียวครับ ติงนมนิดเดียวไม่นมสีเต่าครับแต่ว่ามีติงนิดนึงเนาะตรงกลางครับ ระวังนมนะครับเบิ่งไกลๆโลดครับ งัวนี่ไซส์ดีครับ เบิ่งถ่ายครับพี่น้องครับอ่ะ เบิ่งถ่ายน้ำกันครับ แม่ลูกโคมนี่ครับสี่หมื่นหกพันครับต่อรองได้ครับ มาเบิ่งลูกครับที ลูกไส้ครับ ลูกไส้เพิ่นโตสีแดงๆพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ๆสิครับ โครงสร้างเพิ่นใหญ่พี่น้อง อุ้ยสีแดงเข้มๆเลยลูกไส้นะครับ ไว้ที่เขาสามเดือนครับ ตอนนี้แม่เพิ่นยังมาทำผสมเด้อครับ แม่ลูกโคมนี่ครับสี่หมื่นหกพันครับโค้งสร้างใหญ่ๆสิครับพี่น้องครับ หิวแห้งครับเบิ่งให้กินแล้วครับ หญ้าก็บ่มีแล้วนะเบิ่งแท้เล่มเด้อครับ งัวเพิ่งออกจากคอกพี่น้องเอ้ยครับเอาไปเลี้ยงให้เด้อครับ ลูกชายเพิ่นงามงามเบิ่งเนี่ย บ่แม่นหัวหลุนสมัยจักพี่น้องเบิ่งหัวครับนั่นอย่าเป็นหัวหลุนนะครับลูกชายเพิ่น ย่านบ่มีเขาอยู่นะครับต่างมือลึงมีครบพี่น้องครับ ไว้ ไว้กำลังตะหักตะหักเลย หิวหญ้าแห้งครับแม่ก็ได้ ให้ไปแทะเล่มหญ้าโลดนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับมาแบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ งัวแม่ลูกโคมนี่ครับ สี่หมื่นหกพันครับต่อรองได้ครับ ขาถูกขาถอนมะมี่ครับสวงสุดสวงจมมะมี่เด้อนะครับ งัวนี้ไซดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ บ้านผู้ใดมีหญ้าหลายๆไปเลี้ยงครับงัวตัวใหญ่สิครับ เปิดในราคาสี่หมื่นหกพันนะครับต่อรองได้ครับ แม่กับสีงามครับลูกกับสีงามแห้งลูกเพิ่นสีแดงเข้มๆเลย สี่หมื่นหกพันครับต่อรองได้ครับอ่ะจุงยางไงจ้อยบัดนี้ โชว์ในตัวนี้ โคมสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวที่พี่จ่าก็ไปให้กินหญ้าแถวนี้ครับหญ้าเบิดละ มาลงรถมากระแทะเล่มครับหิวไรอ่ะ ไปแล้วนะครับนะผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่านะครับเด้อ โคมนี่ครับสี่หมื่นหกพันนะครับต่อรองได้นะครับ หัวสีดำแดงถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับโคมที่สามพี่น้องครับ อ่ะลูกไปแล้วอ่ะ ผูกกินยานะครับยายจ้อยจบแล้วบาทนี้ จบทั้งสามโคมแล้ว โคมน่ะก็ลูกตัวแม่พี่น้องครับสี่หมื่นหกพันด้วยกันครับ ลูกสาวครับลูกสาว โคมส่วนกระนาซื้อครับ ลูกคนนี้สีแดงเข้มๆเลยครับ ลูกตัวแม่ลูกที่สองคือกันพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับ คุณกำลังกินหญ้าหิวหญ้าครับ โค้งสุดท้ายกะ โค้งแหลกเนาะตัวนี้เนาะ ลูกตัวผู้นะครับเปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับแบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ ราคานี่ถือตัวละหมื่นกว่าบาทนะ <laughs> โอ้ครับหิวหญ้าแห้งครับหญ้าพี่จ่าบ่มีแล้วเบิ่งนะครับ จักเล่มเอียงละเนาะ หญ้าพันธุ์บ่ได้เอาไปไล่เอาไปเลี้ยงครับ จะกินอีหยังละหญ้ากับเบิดแล้วนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับโคมนี่ครับโคมที่หนึ่งนะครับ โคมที่หนึ่งนะครับลูกตัวเถิกนะครับ งัวลูกสองพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหาพี่จ่าครับแบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ นี่มาฝากพี่น้องสามโคมครับ ยาง มีตัวสีแดงพี่น้องครับ มีตัวงามครับหนาเลี้ยงทั้งสามโคมเลยนะครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงครับพี่จ่าไทย วิดีโอแล้วก็จะไปกินข้าวครับ กินข้าวแล้วก็จะตัดต่อวิดีโอครับ ช่วงบ่ายก็จะให้พี่น้องให้รับชมน้ำกันนะครับ ผู้ใดถือใจตัวใดก็โทรมาหาพี่จ่าครับ มาแบ่งปันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ มีมาฝากพี่น้องสามโคมครับผมไปน้ำกันละ สามโคมใหญ่จอย <laughs> งัวหูทั้งสามโคมพี่น้องครับ หูจูงสามโคมพร้อมกันเลยเห็นไหมครับ แต่ว่ายามเฮาไปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันเห็นกล่องเฮานะครับ เห็นกล่องเฮามันก็ตื่นนะครับงัว เพราะว่างัวยังบ่ได้คุ้นเฮาบ่ได้ให้อาหารเพิ่นนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ กินอาหารกันแล้วกินน้ำกันแล้วมันก็ คุ้นกระจับปลายได้ครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมรักงัวพี่น้องครับแต่ตาหักครับเลี้ยงงัวมีความสุขนะครับ หาหญ้าหาอ่อนให้เพิ่นกินเนี่ยอู้เห็นเขามีความสุขเขาก็มีความสุขนำนะครับ หญ้าก็เริ่มอึดแล้วล่ะนะครับ <laughs> เอาผู้ใดสนใจตัวใดครับก็โทรมาหาพี่จ่านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ